ชุบเพื่อนอีกชุบเพื่อนอีกเฮ้ยชุบเพื่อนหน่อยกลับมาหยิบเพื่อนกลับมาหยิบเพื่อน
รอลุงแม็กครับลุงแม็กผมขอโทษครับลุงแม็กผมมาช่วย XD ครับลุงแม็กลีซอผมมาช่วยเลยเว้ยลีซอผมมาช่วยแล้วมามามาลุงแม็กผมขอโทษลุงแม็กครับขอโทษครับผมมาช่วย XD เว้ยลุงแม็กผมขอโทษลุงแม็กผมมาช่วย XD เว้ยสปอตเพื่อนสปอตสวัสดีเพื่อนมาช่วยมาช่วยเว้ยกูมาช่วยเว้ยสู้ๆเว้ยสู้ๆเว้ย XD ไหวเว้ยเราทำได้เว้ยชนะเว้ยเฮ้ย ลุงแม็กผมขอโทษลุงแม็กผมมาช่วย XD ครับลุงแม็กขอโทษครับ
เยอะหลังบ้านเล่นเยอะ
มาไอ้เหี้ยกากไอ้อาเธอร์คุย
กลางศพกลาง
ไอ้ควินไอ้ควินเพื่อน
หยิบศพก่อน
อะไรของมึงเนี่ยมึงบ้าเนี่ยเพื่อน
พี่เธอโบลงพี่พี่เธอพี่เธอโบลงพี่
พีเทอร์โปลงพีเทอร์โปลงไอ้เธอร์ลุงแม็กครับผมขอโทษนะผมมาช่วย XD นะลุงแม็กขอโทษด้วย ผมมาช่วย
กลับมาหยิบเพื่อนกลับมาหยิบเพื่อนเยอะหยิบเพื่อนเยอะหยิบเพื่อนอีกหยิบอีกหยิบอีกหยิบอีกเฮ้ยหยิบอีกหยิบอีก
ไอ้โปมาโปมาโปมาไอ้เหี้ยนานี้มาไอ้เหี้ยนานี้มาไอ้นานี้มาไอ้นานี้มาเออไอ้เหี้ยโอ้โหเอ้ยเด็กเหี้ยเอ้ย